สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่ 16 นะครับกันยายน 67ในมาชิกก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับก็มาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันในมาชิกนะครับเนาะนะครับวันนี้พร้อมกับอากาศที่สดชื่นนี่นะครับสำหรับวันนี้ในมาชิกก็ตามกันต่อสู้กันต่อกับแนวทางฮานอยผมเนี่ยนะครับวันนี้ มีแนวทาง รัฐบาลไทยโดยประกาศผล3เวทียักษ์3เวทีใหญ่เลยสำหรับวันนี้นะครับรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับวันนี้นะอย่าลืมไปเกาะไปเชียร์กันนะครับเกาะแน่นๆในมาสำหรับเวทีวันนี้นะครับผมส่งเข้าประกวดนะครับทุกเวทีนะมาชิมาลุ้นมาตามกันว่าจะโปจะปังนะครับเวทีไหนมั่งสลับไปตามกันเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ป๊บๆปังๆจะบอดีเต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางก็วันนี้ผมมีแนวทางเลขธูป กุมารไข่ด้วยนะครับใครชื่นชอบแนวทางเลขธูปกุมารไข่เนี่ยนะครับอย่าลืมติดตามรับชมไปขอพรตาไข่กันนะครับเนาะนะครับ จันทร์พุธศุกร์เนี่ยผมจะจุดแนวทางเลขธูปกุมารไข่ในมาชิกแล้วก็วันนี้นะครับเนาะนะครับวันจันทร์นี้ตรงกับ รัฐบาลไทยด้วยสำหรับแนวทางเลขธูปตาไข่นี่นะครับถ้าใครชื่นชอบรัฐบาลไทยก็ไม่ควรมองข้ามนะครับเดี๋ยวผมก็ลงคลิปให้คือเก่านะครับเนาะนะครับนะครับ วันนี้ก็มีไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกาเหมือนเดิมเลยมาชิกนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนสำหรับลาวพัฒนานะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับลาวพัฒนาผม วันนี้เนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับมาดูคำเตือนก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันเนาะนะครับเป็น สูตรคำนวณตัวเลขพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมาดูเมื่อวานเลยเนี่ยมาชิกสลับแนวทาง ฮานอยผมเนี่ยอันนี้คือฮานอยผมเมื่อวานนะเป็นมัดรวมเนี่ยมาชิกครับในห้องเรียนเนี่ยผมจะแยกหน่อยให้นะสำหรับในห้องเรียนเนี่ยมาชิกนะครับนะครับเนาะนะครับอันนี้เป็นมัดรวมนะครับที่เพียงซีน้อยน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP ดูกระชาตินิดหนึ่งก่อนเนาะนะครับ กาชาติเมื่อวานนะครับ66002เนี่ยมาชิกกาชาติเมื่อวาน66002เนาะกาชาติไม่ลงผมไม่5กับ7นะครับ แล้วก็ นกิจนะครับ564นะครับเนาะนะครับแล้วก็29ในมาชิกนะครับ 5 6 4 2 9โอ้โห5ไปอยู่สลักร้อยอีกแล้วนะครับ นะครับเนาะเรียงเลยเนี่ยมาชิกแล้วก็29เนาะ29ไม่ลง นะครับ ผมให้5กับ7นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับ พิเศษ4 1 4 4 3นะครับ4ไหลเมื่อวานนะ4ลงนะพิเศษนี่นะครับเนาะ4 4 4 1 4นะแล้วก็4 3ผมให้5กับ7นะครับ เริ่มใจคอไม่ดีแล้วในมาชิกนะมารอบพิเศษนี้เริ่มใจคอไม่ดีแล้วจะลงไหมเนาะ5กับ7เนี่ยในมาชิกนะผมก็นั่งลุ้นอยู่นะเมื่อวานนะครับปกตินะครับ2 3 8 6 4ไปอีกในมาชิกนะครับ2 3 8 6 4 5กับ7ผมนะครับ นะครับนั่งลุ้นว่า จะรอดไหมเนี่ยสลับในทางฮานอยผมในมาชิกจะไปต่อหรือจะพอสำนี้นะครับ นั่งลุ้นในรอบ VP จะไปต่อหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนั่งลุ้นนะคนเดียวในมาชิกนะครับVP นะ887 55ในมาชิก887โอ้โหนะครับโล่งเลยในมาชิกนะครับโบ๊ะเลยนะ55ก่อนเอานะครับเบิ้ลมาแล้วในมาชิกนะเบิ้ลไม่มา 2-3 วันนะครับ55แล้วก็8778มาในตัวกลับชุดนี้ได้มาชิกนะครับ นะครับเมื่อวานเนี่ย รอเลยนะครับ VP นี่รอเลยเมื่อวานนะครับสำหรับฮานอยผมนะครับ สามพี่น้องนี่ไม่ลงในมาชิกสามพี่น้องนี่เริ่มใจคอไม่ดีในมาชิกนะครับเนาะนะครับ นี่เลยนะครับโป๊ะเลยเมื่อวานนี้ ปิดท้ายอย่างสวยงามอย่างหล่อนะครับสำหรับรอบ VIP ผมในมาชิกนะครับอ่ะนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานนะครับก็ได้รอบ VIP เด้งๆเลยเมื่อวานนะก็ดีใจกับพี่มาชิกผู้ที่โชคดีด้วยเด้อสำหรับ เมื่อวานในมาชิกนะเบิ้ลมาแล้วโผล่มาแล้วหนึ่งรอบแล้วนะมาชิกนะเนาะนะปกติในเบิ้ลจะไม่ลง 2-3 วันแล้วสลับฮานอยอ่ะนะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อสลับในทางฮานอยผมนะครับอันนี้เป็นมัดรวมนะครับถ้าแยกหน่อยต้องในห้องเรียนนะ นะครับตามกันต่อสลับวันนี้เนาะฮานอยผมประจำวันจันทร์นะ6นะครับสลับวันนี้นะมาชิกเดี๋ยวมาลุ้นรัฐบาลไทยกันด้วยนะครับรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนาะนะครับถือว่าเดินดีเนาะนะครับหวังว่าวันนี้คงจะ เปิดโชคเปิดดวงกับที่มาชิกด้วยสลับทุกๆแนวทางผมเนาะนะครับ ฮานอยวันนี้นะ ฮานอย วันนี้วันที่16เนาะนะครับ ครับ 9/67นะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อในรอบวันนี้ในมาชิกนะทุกๆแนวทางเลยสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะวันนี้มีนัดกันนะที่มาชิก 18 นาฬิกานะครับ นะครับหลังจากจบ ยังไม่จบน้องน้อยหรอกนะครับรอบปกติมาพูดคุยกันเนาะนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสลับสายวิ่งสายรูดนะครับ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับฮานอยผม นะครับ4 กับ 6นะวันนี้ผมให้4 กับ 6 6 กับ 4ในมาชิกที่ชอบไหมที่ชอบจับคู่ได้เลยนะ นะครับแล้วก็มาตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ41เนาะ42 43นะ65 67 68เบิ้ลอีกวันจันทร์44กับ66นี่แหละสำหรับในทางเบิ้ลวันนี้และเมื่อวานนี้เบิ้ลโผล่ละ รอบ VIP ละนะครับสำหรับในทางเบิ้ลนะเบิ้ลวันจันทร์ให้ระวังไว้ด้วยนะมาชิกนะครับ นะครับมาดูตัวเน้นผมในมาชิกนะครับเนาะนะครับ4664นี่จับคู่ได้เลยนะครับ4664นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายวิ่งสายรูดในมาชิกนะครับแล้วก็41 42 43 65 67แล้วก็68นะครับเนาะยังไงขอให้มาในตัวเน้นวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวเน้น นะครับจับพี่น้องให้วันนี้ได้มาชิกเอ้านะครับอันนี้ระวัง9นะครับระวัง9นานปากกาเมจิจะหมดนะครับ เป็นเมจิใหม่ก่อน นะครับนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เบิ้ลก็66กับ44นะมาชิกสลับในทางเบิ้ลถ้าชื่นชอบแค่ไว้จดไว้เนาะนะครับอันนี้67ระวังตีลังกาด้วยนะในตัวเน้นด้วยต้องระวังนิดหนึ่งในมาชิกนะครับขอโชคดีกันสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวในมาชิกนะครับ 3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ1 4 2นะแล้วก็5 6 7นะแล้วก็2 4 3นะโอ้โหจับเรียงให้นะครับสำหรับวันนี้เมื่อวานนี้ในรอบ เฉพาะกิจ5 6 4เลยนะสมาชิกนะก็เรียงมานะครับ ชอบ3ตัวแค่3ตัวนะถ้าไม่ชอบ ก็แค่ผ่านได้เลยนะสมาชิกนะครับสลับในชุด3ตัวเนาะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะสมาชิกสลับในทาง ฮานอยผมประจำวันจันทร์ที่16นะครับกันยายน67ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ4664จะพูดได้เลยนะสลับตัวเด่นนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนี่ยสลับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับระวัง6กระดูกหัวด้วยเด้อมาชิกเผื่อเป็น9เนาะนะครับเอาแค่นั้นแหละนะครับเนาะ41 42 43 65 67แล้วก็68นะผมเน้นให้43กับ67นานจับพี่น้องให้เลยวันนี้44กับ6สำหรับในทางเบิ้ลให้มาชิกนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับยิ่งตัวนี้นี่ต้องระวังด้วยนะเผื่อเขาตีลังกาให้มาชิกนะในตัวเน้นนะอาจจะเพาะในตัวเน้นพอนะครับถ้าตีไปหมดเนี่ยมันก็จะ นะครับเยอะไปนะครับเลอะเทอะไปเอาแค่ในตัวนี้พอให้ระวังในตัวนี้พอนะครับ ดูด้วยนะ99ด้วยนะมาเช็คนะเผื่อตีลังกานั่นแหละกำหัวนะครับขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็3ตัวเด่นก็มี1 4 2 5 6 7แล้วก็2 4 3นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางฮานอยผมวันนี้เนาะนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัววันนี้จะได้ปั๊วปังๆกันนะครับสำหรับในทางฮานอยวันนี้ได้ก็เต็มที่คือเก่าในมาชิกหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนที่ตามแนวทางผมขอให้ได้แชมป์ทุกๆเวทีนะครับทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาอย่าลืมนะในทางที่ทุกกุมารไข่ใครชื่นชอบอย่าลืมติดตามรับชมผมก็จะลงคลิปให้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวมาขอ เย็นนี้ก็มาขอพรตะไคร่กันในมาชิกหน้าไร้สดสายด่วน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อนะครับมาทักทายพูดคุยกันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมอ่ะนะครับขอโชคดีกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกๆการติดตามสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับผมเนาะนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปนะครับโชคดีเป็นของทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the